สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับด้วยเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Bites
Have you any idea why?
Bites ครับก็เป็นเกมแนว Family Game นะครับผมที่ไม่ได้เกี่ยวกับการปิกนิกแต่อย่างใด แต่เกี่ยวกับการที่มดเนี่ยมาขึ้นกระเป๋าตะกร้าปิกนิกของเรานะครับและมดเนี่ยก็จะพยายามกินอาหารในนั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้แต้มนะครับเดี๋ยวผู้เล่นเนี่ยจะได้บังคับมดแต่ละตัวนะครับเพื่อที่จะเก็บอาหารไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็มาดูว่าตอนจบเนี่ยใครได้แต้มจากอาหารเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณตัวเกมด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับที่มาให้รีวิวกันนะครับจากร้าน Mean Books นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจดูและอยากได้ไงก็สามารถทักเข้าไปได้นะที่ร้าน Mean Books นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม Mean Book ร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook ในช่วง setup นะครับเราก็จะเลือกการ์ดเนี่ยครับอย่างละ1ใบมานะครับนี่ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งการ์ดวันนี้เนี่ยมันจะกำหนดถึงกฎของเกมนี้นะครับว่ากฎเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโดยที่มันจะทำให้เราเล่นเกมนี้แต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่มันจะมี adapt ตรงนี้นิดนึงอันนี้ก็จะเป็นแบบกฎของการใช้ช็อกโกแลตปกติแล้วช็อกโกแลตมันไม่มีแต้มครับเราสามารถเอามันมาใช้ทำนู่นทำนี่ได้กฎของ Y นะครับหยด Y ซึ่งหยด Y ปกติจะไม่มีแต้มตายตัวแต้มจะขึ้นอยู่กับการ์ดของมันเลยอันนี้เขาบอกว่าเราจะได้แต้มของ Y เนี่ยถ้ามี1ชิ้นได้เป็น1แต้มถ้ามี2ชิ้นจะเป็นชิ้นละ2แต้มอะไรเงี้ยยิ่งมีเยอะยิ่งมีแต้มทวีคูณนะครับส่วนนี้ครับเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นกฎของการขึ้น ant hill หรือขึ้นรังมดนั่นเองครับเวลากลับขึ้นรังมดแล้วเนี่ยก็ให้มาดูการ์ดใบนี้ว่าตัวแรกที่ขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นไปที่เลข4หรือว่าขึ้นไปที่เลข0ก่อนหรือขึ้นระดับกลางๆอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ก็สุ่มมาต่อไปอันนี้ก็จะเป็น variant ที่ adapt เข้ามานิดนึงครับสำหรับการ์ดสีฟ้าซึ่งนี้จะเป็น Merchant นะครับซึ่ง Merchant เนี่ยถ้าเกิดว่ามดผ่านอย่างนี้ปุ๊บเราสามารถเอาของเนี่ยแลกกับของใน Ant Hill ได้ปกติเวลาขึ้น Ant Hill เนี่ยเราจะเลือกอันนี้เลย1อันนะครับสำหรับคนที่ขึ้น Ant Hill ได้นั่นเองนะครับเกมนี้ครับจะมีอาหารให้เลือกมากมายและมีมดอยู่ทั้งหมด5สีนะครับขอวางแนวนอนเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็ เราก็จะเอาอาหารเนี่ยวางเป็นทางไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะถึง Ant Hill นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาถึงตาเราครับง่ายมากเราจะเลือกเดินมดตัวหนึ่งครับโดยไม่สนเลยว่าจะเป็นสีอะไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้บังคับทุกสีเลยแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเดินตัวไหนถ้าเดินมดตัวสีเหลืองนะครับ จะต้องไปหยุดที่ชีสเท่านั้น เดินมดตัวสีน้ำตาลไปหยุดที่ขนมปังเท่านั้น เดินมดตัวสีม่วงไปหยุดที่องุ่นเท่านั้น สีเขียวหยุดที่ bell pepper เท่านั้น แล้วก็สีแดงครับไปหยุดที่แอปเปิลเท่านั้นครับ อันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะเดินตัวไหนนะครับ สมมุติว่าผมเดินสีเขียวแล้วกัน จะต้องไปหยุดสีเขียวล่าสุดที่เดินไปนะครับ ผมไม่เอาดีกว่า สีเขียวดูไม่ดีเลย เดินสีแดงสีแดงจะต้องไปหยุดที่สีแดงล่าสุดที่เดินไปหรือพอมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ พอหยุดแล้วเนี่ยเราจะเลือกกินได้ว่าเราจะกินของอะไรนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมขอกินช็อกโกแลตก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวช็อกโกแลตเนี่ยเราสามารถทิ้งเพื่อทำให้กินของ 2 ชิ้นได้นะครับ เป็นความสามารถพิเศษของช็อกโกแลตนั่นเอง ตาคนต่อไปก็จะเลือกว่าเขาจะเดินสีแดงต่อหรือเปล่า ถ้าเดินสีแดงต่อก็มาอย่างนี้แล้วก็เลือกกิน2นี้ หรือจะเดินตัวก่อนหน้านะครับ สมมติเอ้ยขอเดินสีเหลืองแล้วกันปั๊บทำไมเดินสีเหลือง เพราะว่าสีเหลืองเนี่ยครับมันทำให้เขาเนี่ยได้หยดไวน์นั่นเองนะเขาก็เก็บหยดไวน์ไว้ แล้วก็ตาคนต่อไปเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อวิ่งผ่าน merchant ได้อันนี้จะเป็นกฎเฉพาะของเกมนี้นะ ถ้าผ่านอันนี้ได้นะครับ เราจะได้เอาของเนี่ยแลกกับตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามมีมดตัวแรกที่เดินมาถึงตรงนี้มดจะไปเดินถึงนั้นได้ไง มันจะเดินถึงได้ก็ต่อเมื่อมันไม่มีสีของมันอยู่ข้างหน้าแล้ว อย่างเช่นถ้าสีเขียวอย่างเงี้ยมันไม่เหลือสีเขียวแล้วครับ มันก็จะเดินขึ้นมาเลย ปังนะครับ แล้วก็ตัวต่อๆไปก็จะเดินขึ้นมาตามขึ้นมาไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มดเนี่ยกลับรังมดจนหมดแล้วนะครับ เกมก็จะจบลงนะครับ พอเกมจบปุ๊บเราจะมานับแต้มครับอย่าลืมว่าใครที่เดินมดเข้ามารังได้เนี่ยจะได้หยิบอันนี้ก่อนด้วยนะคนใครมาคนแรกก็หยิบไปนะครับ ซึ่งมันมี 5 ตัวนี้ก็จะหมดพอดี หรือถ้าก็นั่นแหละนะครับ ก็จะหยิบไปเป็นแต้มตอนจบเกม โดยที่ตัวที่อยู่ด้านบนสุดคือสีเขียว สีเขียวจะเป็นตัวบ่งบอกของคะแนนของ bell pepper หรือว่าพริกหยวกนั่นเองนะครับผม ถ้าอยู่ข้างบนสุดคือพริกหยวกเนี่ยจะมีค่าชิ้นละ 4 แต้มนะครับรองลงมาครับจะเป็นเลข 3 อยู่นะจะเป็นเลข 3 อยู่รองลงมาคือขนมปังนะครับ ขนมปังชิ้นละ 3 แต้มแอปเปิลชิ้นละ 2 แต้มชีสชิ้นละ 1 แต้ม และองุ่นชิ้นละ 0 แต้ม หรือพูดง่ายๆคือองุ่นไม่มีแต้มนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นการแบบว่าเฮ้ยเราดูความน่าจะเป็นว่าเฮ้ยมดตัวไหนใกล้ถึงแล้วอะไรยังไงแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ดูได้ว่าเฮ้ยอันไหนแต้มเยอะเราได้หยิบอันนั้นไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเกมแนว ออกเหมือนเกมเล่นหุ้นหน่อยๆนะครับผมก็เล่นแค่นี้เลยนะครับจริงคือเล่นง่ายมากเล่นง่ายมากจริงเดินปุ๊บหยิบของข้างเดินปุ๊บหยิบของข้างนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการ์ดสุ่มนะครับ จะมีอันนี้ที่บอกว่าเวลามดที่เดินมาตัวแรกจะต้องอยู่ อันล่างสุดชั้นล่างสุดก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ทำให้ตัวมาตัวแรกเนี่ยเป็น0แต้มนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็จะไปอยู่ชั้นบนสุดก่อนแล้วก็มาชั้นที่ 2 แล้วก็มาชั้นที่0ชั้นที่ 3 แล้วก็ชั้นที่ 1 อันนี้มันจะแบบค้าๆกันไป เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของพวกช็อกโกแลตนะครับที่เราสามารถใช้ได้ อันนี้ก็บอก when moving and skip the first food token the match their color ก็คือปกติแล้วมันต้องไปหยุดที่ food token ที่เป็นสีของมันนะครับ แต่เนี้ยมันจะ skip ได้เพื่อไปให้ไกลขึ้นนั่นเองเผื่อจะเป็นสิ่งที่เราต้องการอะไรเนี้ยนะครับนี้ recycle นะครับ before after turn pick up the three food token from the start of the trail keep one นะครับ and place the other two at the end โอเคอันนี้ก็คือ ถ้าเรามีช็อกโกแลตเราทิ้งช็อกโกแลตครับ เราสามารถดูเอา 3 อันเนี่ยที่อยู่ในแถว แถวปลายแถวนะครับ ผมเลือก1ครับ แล้วเอาอีก 2 อันมาไว้ที่ตรงนี้นะครับผม Recycle Mountain นี่อะไรพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่สามารถใช้ช็อกโกแลตได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนับแต้มของหยดไวน์อย่างเช่นนี้เขาบอกว่าหยดไวน์เนี่ยจะมี 1 แต้ม for each food token of the type you have the most ก็คือว่าหยดไวน์เนี่ยจะมีแต้มตามจำนวน food token ที่เรามีซ้ำๆกันเยอะที่สุดนะครับยิ่งเยอะเท่าไหร่ไวน์ก็จะมีแต้มเท่านั้น อันนี้ก็ for each wine worth 1 point for each of your food token that worth 0 or 1 point ก็คืออย่างที่เห็นว่าตอนจบเกมเนี่ย มันจะมี food token 2 อันที่แบบเนี่ยอันนี้ได้0แต้มนี้ได้ 1 แต้มนะครับชีสได้ 1 แต้มองุ่นได้0แต้มถ้าเกิดว่าการนับไวน์เนี่ยเป็นวิธีนี้ก็คือว่าถ้าเรามีชีสกับองุ่นเยอะๆก็ทำให้ไวน์เรามีแต้มสูงนะอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็จะเป็นการ์ดที่ทำให้แต้มของคะแนนไวน์เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเพิ่ม variant ครับ zebra อันนี้ก็คือจะทำให้ มีมดม้าลายด้วยนะเข้ามานะครับ และมดม้าลายเนี่ยจะไปหยุดที่ช็อกโกแลตแล้วก็หยดไวน์นั่นเองอะไรเงี้ย นี้ no effect สำหรับใครที่เล่นครั้งแรกก็ใช้ใบนี้ก็ได้นะครับความจริงเลือกเลยก็ได้ว่าอยากเล่นโหมดไหน หรือว่าจะสุ่มเหมือนผมก็ได้ อันนี้ place ant hill bonus food with the small food token it doesn't score point or your matching food are worth 2 extra point มันก็จะมี component เนี่ย small food token เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเข้ามามันจะหยิบอันนี้ถูกไหมแต่อันนี้เราจะหยิบ small food token แทนแล้วทำให้อาหารชนิดนั้นๆที่เรามีอยู่เนี่ยเพิ่มขึ้นได้อีก 2 แต้มนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นกฎพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับจำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Bites เกมนี้ก่อนอื่นก็ต้องมาพูดถึง component ก่อนนะครับ คือมันดีเวอร์มากๆเลยนะ ดู นี่คือขนมปังเห็นไหมคือมันจะมีแหว่งๆเนี่ยสองด้านจะมีแหว่งๆนะครับ เฮ้ยทำดีมากเลยเป็น double layer แล้วก็ทำให้แบบดูมีมิตินะครับ เนี่ยชีสก็ดูมีแหว่งๆมีรูๆสวยไหมสวยไหม เนี่ยมันจะแหว่งๆเป็นเนี่ยนะครับนี่แอปเปิลก็มีแหว่งๆโดนรอยกัดอะไรเงี้ยนะครับเฮ้ยความจริงมันไม่จำเป็นต้องทำนี้ก็ได้นะแต่การที่ทำนี้มันทำให้โทเค็นมันหนาขึ้น แล้วก็ดูสวยดูสวยงามเวลาเราเอามาหยิบจับเนาะเวลาแบบเก็บเป็นแต้มแล้วมานับแต้มดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว component ตัวมดต่างๆนานาก็ดูใหญ่โตมโหฬารซึ่งเหมาะกับเป็นเกม Family มากๆ คือเวลาเราเล่นกับเด็กอะไรเงี้ยเล่นกับผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเม็ด cube เล็กๆเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็เด็กอาจจะไม่อินเนาะอันนี้คือ component ใหญ่โต แบบกำลังดีนะครับใหญ่โตกำลังดีเนี่ยมดตัวเริ่มเลยแล้วก็เดินปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเล่นง่ายเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องของ artwork ก็โอเคนะครับ artwork ก็โอเค ต่อไปมาดูข้อเสียครับ <laughs> ผมขอพูดข้อเสียก่อนในนี้ อย่างแรกคือไอ้ตัวนี้ครับ Ant Hill หรือว่ารังมดของมันครับที่ไม่สามารถเก็บลงกล่องได้ ผมไม่ชอบอะไรเลยที่แบบว่าเฮ้ยเรามาประกอบเสร็จแล้วเก็บลงกล่องไม่ได้อะคือหลายเกมเนี่ยเวลามีอะไรที่ประกอบเนี้ยเขาก็จะมีช่องให้ใส่ไปเลย จะได้ไม่ต้องถอดออกใหม่ประกอบใหม่นะครับ การที่ว่าเราจะต้องแบบคอยมาถอดออกคอยประกอบใหม่สุดท้ายมันก็จะหลวมครับพอหลวมปุ๊บสุดท้ายใช้ไม่ได้เราก็ต้องทิ้งอยู่ดีนะครับก็แนะนำว่า เอาไอ้ตัวนี้ออกก็ได้นะแล้วก็เอาอันนี้วางซ้อนๆกันเฉยๆก็ได้แล้วเอามดมาวางไว้ที่ตัวเลขก็ได้ก็ทำได้นะครับง่ายๆนะครับก็ใช้ให้มันเจ๊งก่อนก็ได้แล้วค่อยทำแบบที่ผมบอกนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยโหถอยเข้าถอดเข้าออกยังไงก็เจ๊งแน่นอนนะครับต้นไม้ของ Everdell เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับสุดท้ายคนก็ไม่ใช้เพราะว่าต่อให้มันสวยจะตายยังไงการที่ต้องมาถอดเข้าถอดออกเนี่ย มันนั่นแหละมันเจ๊งมันยึดไม่อยู่ แล้วก็ รูปแบบ gameplay นะครับรูปแบบ gameplay ต้องบอกว่า clear clean และสนุกมากนะครับมันเป็นเกมอารมณ์แบบมันเป็นเกมเย็นๆอะเกมเล่นแบบ Family อะแต่ว่าเป็นเกม Family ที่ผมสนุกเฉยเลยอะคือมันเหมือนเราได้เล่น Point Salad อะไม่รู้ว่าเคยเล่นกันหรือเปล่าหรือถ้าเป็นชื่อไทยจะชื่อว่าสนุกสลัดนะครับอันนี้ผมน่าจะรีวิวไปแล้วนะครับเป็นเกมที่แบบว่าเฮ้ยผลัดกันหยิบการ์ดแค่นั้นเองแล้วสุดท้ายก็มาดูว่าเฮ้ยผลไอพวกสลัดผักสลัดที่เราหยิบมาเนี่ยมีกี่แต้มแล้วแต้มใครเยอะสุดคนนั้นชนะแต่เกมนี้ครับมันก็คล้ายๆกันเหมือนกันคือเราก็จะหยิบไอ้พวกนี้ครับผัก ก็คือพวกอาหารเนี้ย food token เนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็มาดูว่าใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะโดยที่ทุกคนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการกำหนดแต้มของไอ้ตัวพวกนี้ครับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าตัวไหนเดินเข้าก่อนเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้มีแต้มเยอะขึ้นเยอะที่สุดหรืออาจจะแต้มน้อยที่สุดอันนี้ขึ้นอยู่กับกฎการ์ดกฎที่เราสุ่มมานะครับก็คือมันเหมือนเล่นเกมเล่นหุ้นอ่ะเหมือนเราซื้อหุ้นไปก่อนเราพยายามเก็งหุ้นนี้หุ้นนี้พอเห็นเฮ้ยมันนำแล้วว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเข้าก่อนว่าเข้าก่อนเฮ้ยอันเนี้ยมันต้องแต้มเยอะแน่นอนเพราะนั้นเราตัวหลังๆเนี่ยคอยเก็บไอ้ตัวนี้ให้เยอะๆดีกว่าหรือคนหนึ่งที่เขาเก็บอันนี้เยอะไว้อยู่แล้วเขาเก็บชีสไว้อยู่แล้วเขาก็เลยพยายามที่จะเร่งเดินสีเหลืองให้ไปเร็วที่สุดเพื่อที่จะไปเข้าเส้นชัยเพื่อให้ชีสเนี่ยมันมีแต้มเยอะที่สุดอะไรเงี้ยนะครับคือเจ๋งว่ามันเป็นเกมเหมือนแบบเราซื้อหุ้นแล้วก็ปั่นหุ้นแล้วก็มาดูว่าหุ้นไหนขึ้นหุ้นไหนลงหุ้นไหนเจ๊งแล้วก็นับแต้มอะไรเงี้ยแต่เป็นเกมเล่นหุ้นเกมอารมณ์เล่นหุ้นที่แบบมันง่ายอ่ะมันง่ายมากเลยมันเป็นแบบ Family Weight แล้วก็มีอะไรให้ตัดสินใจแบบดีเลยคือการตัดสินใจของมันคือมันไม่ใช่มีแค่2 choice ให้เลือกไงแต่มันมีถึง5 choice ให้เลือกว่าคุณจะเดินตัวไหน ถูกไหมเดินตัวไหนปุ๊บคืออย่างแรกคือคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราเดินไปอย่างเงี้ยแล้วเราหยิบอะไรได้บ้างมันก็จะมี2 choice ให้เลือกหยิบถูกไหมอย่างเช่นว่าถ้าตัวเนี้ยเดินไปตกที่ชีสแล้วมันมีแอปเปิลอยู่ข้างหน้ากับมีขนมปังอยู่ข้างหลังก็ต้องเลือกว่าจะหยิบแอปเปิลหรือขนมปังอะไรเงี้ยนะครับก็คือมันเป็นการตัดสินใจที่ดีและไม่ซับซ้อนและใครก็ตัดสินใจได้เพราะว่ามันไม่มี process อะไรมากมายเลยเดินและหยิบเดินและหยิบเดินและหยิบเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงเหมาะกับเด็กเด็กที่แบบพอที่จะเรียนรู้กฎกติกาคร่าวๆได้เด็ก8ขวบขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเด็ก เด็ก6ขวบก็น่าจะเล่นได้มั้งและผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยก็สามารถเล่นกับเด็กได้แบบสนุกอะแบบโอเคกูกักกูจะเอาอันนี้จะเอานั้นแล้วก็มี variant ต่างๆนานาที่จะทำให้เกมนี้เนี่ย ลดความจำเจต่อให้เกมจะดูจำเจก็ตามนะครับแต่จะถามว่ามันหวือหวาแบบโหเล่นแล้วมัน ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะเพราะก็อย่างที่เห็นว่ามันเป็นเกม Family นะครับผมเพราะนั้นครับ เกมนี้ครับ Bites ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกม recommend เลยครับถ้าใครหาได้ผมแนะนำว่าให้มีติดไว้เลยนะผมรู้สึกว่า มันดีอ่ะแบบลูกค้าใหม่ๆมาเงี้ยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กมหาลัยหรือครอบครัวหรือว่าแบบคือเน้นคนเล่นใหม่อ่ะนะครับหรือคนเล่นเก่าชวนคนเล่นใหม่มาเล่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีก safe choice หนึ่งเลยที่จะสามารถหยิบมาให้เล่นได้นะครับผมไม่ใช่แค่ Dixit หรืออะไรแล้วอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าน่าจะมีติดทุกร้านนะและอีกอย่างนึงคือ มันสบาย GM มากอ่ะ <laughs> คือมันสอนง่ายมากอ่ะและในการสอนง่ายอย่างที่เห็นว่ามันมีการ ตัดสินใจที่หลากหลายไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยทำตามเกมไปแต่ว่าเฮ้ยมันคุณต้องตัดสินใจด้วยนะแล้วก็ทุกๆการตัดสินใจจะมีผลต่อแต้มด้วยนะครับและทุกคนสามารถที่จะมีส่วนร่วมมี interaction ในการกำหนดแต้มมีการแย่งตัวเดินเขาจะเอานี้กูแย่งแล้วก็มีการเร่งให้ตัวนี้เข้าไปก่อนเพื่อให้แต้มมันน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่เพลิดเพลินแล้วก็มี strategy แล้วก็สอนง่ายแล้วก็สนุกเลยครับผมครบเครื่องมากถ้าชอบเกมนี้เห็นเกมนี้แล้วอยากได้นะครับไบค์ก็สามารถไปดูได้ที่ร้านมีนบุ๊กนะครับก็ต้องขอขอบคุณร้านมีนบุ๊กด้วยที่สปอนเซอร์คลิปนี้มานะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม